เสียงล้อเกวียนที่บดเบียดไปตามถนนลูกรัง ดังประสานกับเสียงฝีเท้าควาย เป็นท่วงทำนองที่บีบคั้นหัวใจของคำเอื้อง สาวน้อยวัย สิบแปด ปีเป็นที่สุด ดวงตาคู่สวยที่เคยสดใส บัดนี้คลอไปด้วยหยาดน้ำตา ขณะมองส่งท้ายกระท่อมหลังน้อยที่เธอเติบโตมา ชะตากรรมของลูกสาวชาวนาที่พ่อติดหนี้สินล้นพ้นตัวทำให้เธอต้องถูกส่งมายังคุ้มไม้สักของพ่อเลี้ยงมั่น เศรษฐีใหญ่ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในแถบนี้ ในใจของคำเอื้อง จินตนาการถึงชายแก่พุงพลุ้ย หน้าตาดุร้ายและระเบียบจัด เธอเตรียมใจมาแล้วว่าจะต้องถูกใช้งานหนักในไร่ชา หรือไม่ก็ต้องรองรับอารมณ์ฉุนเฉียวของชายวัยคราวพ่อ ที่ใครๆต่างก็ยำเกรง เมื่อเกวียนหยุดลงตรงหน้าคุ้มไม้สักหลังมหึมา คำเอื้องก้าวลงด้วยอาการสั่นเทา บ่าวไพร่ต่างพากันมองมาที่เธอด้วยสายตาที่ยากจะคาดเดา ทันใดนั้น ชายร่างสูงใหญ่ในชุดผ้าฝ้ายสีครามสะอาดตา ก็เดินออกมาจากมุกหน้าบ้าน แม้เส้นผมจะมีสีดอกเลาแซมบ้างตามวัย แต่ใบหน้าของพ่อเลี้ยงมั่น กลับดูภูมิฐาน คมเข้ม และมีประกายตาที่ไม่ได้ดูดุร้ายอย่างที่เธอคิด มาถึงแล้วหรือ แม่คำเอื้อง เสียงทุ้มต่ำแต่กังวานเอ่ยขึ้น คำเอื้องรีบก้มลงกราบแทบเท้าเขาตามที่แม่สอนมา เจ้า พ่อเลี้ยง ลุกขึ้นเถิด ที่นี่ไม่ใช่คุ้มหลวง ไม่ต้องมากพิธีกับพี่ขนาดนั้น พ่อเลี้ยงมั่นพยุงแขนหญิงสาวให้ลุกขึ้นมาอย่างเบามือ สัมผัสจากฝ่ามือหนาที่อบอุ่นทำให้คำเอื้องชะงักไปครู่หนึ่ง เขาหันไปสั่งบ่าวรับใช้ นางอิ่ม ไปพาน้องขึ้นไปบนห้อง จัดหีบผ้าและของใช้ที่เตรียมไว้ให้เรียบร้อย ห้องหรือเจ้าคะ พ่อเลี้ยงจะให้คำเอื้องไปนอนเรือนคนใช้ฝั่งไหนเจ้าคะ คำเอื้องถามด้วยความฉงน พ่อเลี้ยงมั่นหัวเราะเบาๆในลำคอ ใครบอกว่าจะให้เจ้าไปนอนเรือนคนใช้ ห้องนอนของเจ้าอยู่บนตึกใหญ่ ถัดจากห้องของพี่ไปเพียงสองห้อง ลมเย็นสบายและมองเห็นยอดดอยชัดที่สุด ภายในห้องนอนที่กว้างขวางและประดับประดาด้วยเครื่องเรือนไม้อย่างดี คำเอื้องนั่งงงงวยอยู่บนเตียงนุ่ม เธอคาดหวังจะได้รับจอบเสียมเพื่อไปขุดดิน แต่กลับได้สัมผัสผ้าห่มแพรเนื้อละเอียด ไม่นานนัก พ่อเลี้ยงมั่นก็เดินเข้ามาหาพร้อมกับถาดใส่ขนมหวาน นึกว่าเจ้าจะหิว เดินทางมาเหนื่อยๆ เขาลงมือนั่งบนข้างไม้ใกล้ๆ เป็นอย่างไร ห้องหับถูกใจไหม มัน มันดีเกินไปเจ้าค่ะพ่อเลี้ยง คำเอื้องเป็นแค่ขัดดอก ไม่กล้านอนที่สูงแบบนี้หรอกเจ้าค่ะ พี่บอกแล้วไง ว่าอย่าเรียกพ่อเลี้ยง ให้เรียกพี่มั่น หรือพี่เฉยๆก็พอ เขามองเธอด้วยสายตาเอ็นดู ส่วนเรื่องหนี้สินของพ่อเจ้า ลืมมันไปเสียเถิด พี่ไม่ได้เอาเจ้ามาเป็นทาส แล้วจะให้คำเอื้องทำอะไรเจ้าคะ งานในไร่หรืองานในครัว งานหนักพวกนั้นมีคนทำเยอะแล้ว พ่อเลี้ยงมั่นขยับเข้ามาใกล้ พลางส่งยิ้มอ่อนโยน หน้าที่ของเจ้ามีเพียงอย่างเดียว คือดูแลสำรับกับข้าวของพี่ในแต่ละมื้อ และคอยอยู่เป็นเพื่อนคุยให้พี่หายเหงาก็พอ ทำได้ไหม คำเอื้องสบตาชายสูงวัยตรงหน้า ความกดดันที่มาตลอดทั้งวันเริ่มมาลายหายไป เพียงเท่านี้หรือเจ้าคะ เท่านี้แหละ อ้อ แล้วก็ต้องกินข้าวให้เยอะๆด้วยนะ ดูสิ ตัวเล็กนิดเดียว พละกำลังจะไปสู้ใครเขาได้ ตกเย็นณระเบียงไม้กว้างที่ยื่นออกไปรับลมภูเขา พ่อเลี้ยงมั่นนั่งเอนหลังฟังเสียงสล้อซอซึงที่บ่าวในบ้านบรรเลงขับกล่อม โดยมีคำเอื้องนั่งพับเพียบอยู่ไม่ไกล บนโต๊ะไม้มีกับข้าวพื้นเมืองหลายอย่างวางเรียงราย ลองกินไส้อั่วดูสิ พี่สั่งให้คนครัวทำรสไม่เผ็ดนัก เพราะเห็นว่าเป็นสาวละปูนน่าจะชอบรสกลางๆ พ่อเลี้ยงใช้ช้อนกลางตักกับข้าววางบนจานของเธอ ขอบพระคุณเจ้าค่ะ พ่อเลี้ยง เออ พี่มั่น เขาแก้คำพูดตามคำสั่ง เขาดูพอใจมากที่ได้ยินเธอเรียกเช่นนั้น เป็นอย่างไร กับข้าว ลำไหม เขาถามพลางจ้องมองกิริยาการกินของเธอ ลำเจ้าค่ะ ลำขนาดเลย เธอตอบพร้อมรอยยิ้มจริงใจเป็นครั้งแรก ถ้าชอบ พรุ่งนี้พี่จะให้คนไปหาปลาคังจากแม่น้ำมาลวกจิ้มให้กิน หรือเจ้าอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม บอกพี่ได้ทุกอย่างนะคำเอื้อง ไม่ต้องเกรงใจ คำเอื้องไม่กล้าเรียกร้องหรอกเจ้าค่ะ แค่นี้ก็เกรงใจจะแย่แล้ว อยู่ในคุ้มนี้ เจ้าคือคนสำคัญของพี่ พ่อเลี้ยงมั่นเอื้อมมือมาลูบหัวหญิงสาวเบาๆ ใครขัดใจเจ้า หรือเจ้าขาดเหลือสิ่งใด ให้บอกพี่โดยตรง พี่จะจัดการให้หมด คำเอื้องรู้สึกถึงความร้อนผะเผาที่ใบหน้า ไม่ใช่เพราะอากาศ แต่เป็นเพราะการเอาอกเอาใจที่เธอไม่เคยได้รับจากชายใดมาก่อน ชายแก่ที่เธอเคยกลัวนักหนา กลับกลายเป็นผู้ชายที่ละเอียดอ่อนและใส่ใจแม้กระทั่งรสชาติอาหารที่เธอชอบ พี่มั่นเจ้าคะ ว่าอย่างไรแม่คำเอื้อง ทำไมถึงใจดีกับคำเอื้องนักเจ้าคะ ทั้งที่คำเอื้องก็แค่เด็กบ้านป่าที่ติดหนี้พี่ พ่อเลี้ยงมั่นนิ่งไปครู่หนึ่ง ดวงตาที่ผ่านโลกมามากฉายแววบางอย่างที่ลึกซึ้ง คนเราบางทีก็ไม่ได้ต้องการแรงงานจากใครหรอกคำเอื้อง แต่ต้องการหัวใจที่จะมาทำให้บ้านที่เงียบเหงาหลังนี้ กลายเป็นเรือนจริง ๆ เสียที คำเอื้องก้มหน้าลงซ่อนรอยยิ้ม ความกลัวในตอนแรกถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นใจ กรงทองหลังนี้อาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่มันกลับเป็นรวงรังที่แสนอบอุ่น ที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยความใส่ใจของชายสูงวัยที่ชื่อว่ามั่น แสงแดดยามเช้าทอแสงอ่อนๆ ลอดผ่านยอดดอยสะท้อนเข้าสู่คุ้มไม้สักหลังใหญ่ บรรยากาศภายในคุ้มวันนี้ดูคึกคักเป็นพิเศษ เพราะเป็นวันงานบุญสลากพัดของหมู่บ้าน ซึ่งถือเป็นงานใหญ่ประจำปีที่ทุกคนจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สวยที่สุดเพื่อเข้าวัดทำบุญ คำเอื้องยืนอยู่หน้ากระจกบานยาวในห้องนอน เธอสวมชุดผ้าฝ้ายสีขาวตุ่นๆ ที่ติดตัวมาจากบ้านป่า แม้จะซักจนสะอาดสะอ้านและรีดจนเรียบกริบ แต่มันก็ดูหมองและเก่าจนเห็นรอยประชุนเล็กๆที่ชายผ้า เธอถอนหายใจพลางคิดในใจว่า การไปร่วมงานในฐานะคนของพ่อเลี้ยงมั่นด้วยสภาพเช่นนี้ อาจทำให้เขาต้องอับอายขายหน้า ขณะที่กำลังจัดแต่งมวยผมอย่างสับสน เสียงเคาะประตูห้องก็ดังขึ้นเบาๆ ก่อนที่พ่อเลี้ยงมั่นจะเดินเข้ามาพร้อมกับบ่าวคนสนิทที่ประคองหีบไม้ใบเขื่องตามหลังมาด้วย แต่งตัวเสร็จแล้วยังแม่คำเอื้อง พ่อเลี้ยงเอ่ยถามพลางกวาดสายตามองหญิงสาวตรงหน้า เสร็จแล้วเจ้าค่ะ แต่คำเอื้องขอโทษนะเจ้าคะ ที่ไม่มีชุดที่ดูดีกว่านี้ ไปถึงวัดคำเอื้องจะคอยเดินตามหลังพี่มั่นห่างๆ คนจะได้ไม่สังเกตเห็นเจ้าค่ะ เธอตอบเสียงแผ่ว พลางก้มหน้ามองพื้น พ่อเลี้ยงมั่นขมวดคิ้วเล็กน้อย ก่อนจะคลี่ยิ้มละมุน เธอเดินเข้าไปใกล้ แล้วเชยคางเธอขึ้นสบตา ใครบอกว่าพี่จะให้เจ้าไปในชุดนี้ นางอิ่ม เปิดหีบออกสิ เมื่อฝาหีบไม้เปิดออก กลิ่นหอมของดอกร่ำและเนื้อผ้าใหม่ก็ฟุ้งกระจายไปทั่วห้อง คำเอื้องถึงกับตาค้าง เมื่อเห็นผ้าซิ่นตีนจกไหมคำสีแดงฉาด ทอด้วยดิ้นทองระยิบระยับ เป็นลวดลายหงส์และลายประจำยามที่ละเอียดละออจนแทบไม่เชื่อสายตา นี่มันผ้าซิ่นไหมคำของทางเวียงนี่เจ้าคะ ลวดลายแบบนี้มีแต่เจ้านายหรือเศรษฐีเขาใส่กันเจ้าค่ะ คำเอื้องละล่ำละลักบอก พี่สั่งช่างทอที่ดีที่สุดในเวียงให้เร่งมือทอให้เจ้าโดยเฉพาะ เพิ่งมาส่งเมื่อคืนนี้เอง พ่อเลี้ยงกล่าวพลางหยิบผ้าซิ่นผืนนั้นขึ้นมาทาบที่เอวของเธอ ลองดูซิว่าถูกใจเจ้าไหม มันแพงเกินไปเจ้าค่ะพี่มั่น คำเอื้องรับไว้ไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ ทำไมจะรับไม่ได้ พ่อเลี้ยงมั่นกดเสียงต่ำลงเล็กน้อย แต่เปี่ยมไปด้วยความเอ็นดู น้องเป็นคนของพี่ จะให้ใครมาดูแคลนว่าเมียพ่อเลี้ยงมั่นแต่งตัวซอมซ่อไม่ได้ เกียรติของเจ้าก็คือเกียรติของพี่ ใครมองเจ้าด้วยความชื่นชม พี่ก็พลอยภูมิใจไปด้วย เขายังไม่หยุดเพียงเท่านี้ พ่อเลี้ยงหยิบกล่องไม้กำมะหยี่ออกมา ภายในมีเครื่องประดับเงินแท้ขัดเงาวับวับ ทั้งปิ่นปักผมสลักลายดอกพิกุลสร้อยคอ และสายเข็มขัดเงินที่มีน้ำหนักพอตัว เขาหยิบปิ่นปักผมขึ้นมา แล้วค่อยๆบรรจงปักลงบนมวยผมของคำเอื้องอย่างเบามือ พี่มั่น ท่านทำเองเลยเจ้าคะ คำเอื้องถามด้วยหัวใจที่เต้นรัว สัมผัสจากปลายนิ้วหนาที่เฉียดผ่านต้นคอทำให้เธอรู้สึกวูบวาบอย่างประหลาด ก็เจ้ามัวแต่ขัดเขิน พี่เลยต้องช่วยจัดการให้ เขาตอบพลางมองผลงานตัวเองในกระจก ดูสิ พอนางนกยูงผลัดขนใหม่ สวยจนพี่แทบไม่อยากให้ออกไปนอกคุ้มเลยเชียว กลัวหนุ่มๆในงานจะพากันเหลียวหลังจนคอเคล็ด พี่มั่นก็พูดไปนั่น คำเอื้องไม่ได้งามขนาดนั้นเสียหน่อย เธอเอ่ยประชด พลางเขินอายจนแก้มแดงปลั่ง เมื่อทั้งคู่มาถึงวัด เสียงซุบซิบที่เคยดังเซ็งแซ่กลับเงียบกริบลงชั่วขณะ ทุกสายตาจับจ้องมาที่พ่อเลี้ยงมั่น ที่เดินเคียงคู่มากับหญิงสาวในชุดไหมคำที่งดงามราวกับนางฟ้าจำแลง หนุ่มๆในหมู่บ้านต่างมองด้วยความตะลึงและอิจฉา ส่วนพวกแม่บ้านต่างพากันกระซิบกระซาบเรื่องความร่ำรวยและใจป้ำของพ่อเลี้ยง ตลอดงานบุญ พ่อเลี้ยงมั่นไม่เคยปล่อยให้คำเอื้องอยู่โดดเดี่ยว เขาคอยแนะนำเธอให้รู้จักกับผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน ด้วยท่าทีที่ให้เกียรติอย่างยิ่ง เมื่อเห็นว่าเธอนั่งพื้นนานๆจนเริ่มขยับตัวด้วยความเมื่อย เขาก็จะแอบกระซิบถามข้างหูเบาๆว่า เมื่อยไหม ถ้าไม่ไหวบอกพี่นะ เรากลับไปพักที่คุ้มก่อนก็ได้ ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ พี่มั่นกำลังคุยธุระกับกำนัน คำเอื้องทนได้เจ้าค่ะ ทนทำไมกัน พี่พาเจ้ามาเอาบุญ ไม่ได้พามาลำบาก เขาหันไปกวักมือเรียกบ่าวไปนำหมอนรองนั่งมาให้เธอเพิ่มทันที จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในช่วงที่พระสงฆ์เริ่มให้ศีลให้พร คำเอื้องเหลือบไปเห็นสายตาของพ่อเลี้ยงมั่นที่มองมาที่เธอ มันไม่ใช่สายตาของนายเงินที่มองลูกหนี้ และไม่ใช่สายตาของชายแก่ที่มองของเล่นชิ้นใหม่ แต่มันเป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก ความทนุถนอม และความภาคภูมิใจ ราวกับว่าเธอคือสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิตของเขา ในวินาทีนั้นเอง กำแพงที่คำเอื้องสร้างไว้ในใจว่าเขาเป็นเพียงคนแปลกหน้าที่ซื้อตัวเธอมา ก็พังทลายลง พี่มั่นมองอะไรเจ้าคะ คำเอื้องกระซิบถามแก้เขิน มองเจ้าไงพ่อเลี้ยงตอบเสียงนุ่ม พี่นึกในใจว่าบุญของพี่แท้ๆที่ได้เจ้ามาอยู่ข้างกาย วันนี้เจ้าสวยที่สุด สวยจนพี่ละสายตาไปมองพระประธานไม่ได้เลย พูดจาไม่อายพระอายเจ้าเลยนะเจ้าคะ คำเอื้องค้อนควับ แต่ในใจกลับลิงโลดด้วยความสุข พี่พูดเรื่องจริง ต่อไปนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรทั้งนั้น อยากได้ผ้ากี่ผับ ทองกี่บาท บอกพี่มาคำเดียว พี่จะหามากองให้แทบเท้าเจ้าเลย ขอเพียงอย่างเดียว ขอให้เจ้าเปิดใจให้พี่บ่อยๆ เหมือนวันนี้ก็พอ คำเอื้องรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านจากฝ่ามือหนา เธอค่อยๆพลิกมือกลับมากุมมือเขาตอบ เป็นการยืนยันความรู้สึกที่สั่นคลอนไปในทางที่ดี เจ้าค่ะ พี่มั่น คำเอื้องสัญญา ลมเย็นๆพัดผ่านศาลาวัด พาเอากลิ่นดอกปีบหอมรันจวนใจ บัดนี้กรงทองที่ชื่อว่าคุ้มไม้สัก ไม่ได้รู้สึกเหมือนที่คุมขังอีกต่อไป แต่มันกำลังกลายเป็นรังรักที่เธอเริ่มอยากจะฝากชีวิตไว้กับผัวแก่ผู้แสนดีคนนี้ตลอดไป
ท้องฟ้าเหนือคุ้มไม้สักมืดครึ้มด้วยเมฆฝน ก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นสายฝนกระหน่ำไม่ลืมหูลืมตา คำเอื้องชะเง้อคอมองผ่านบานหน้าต่างด้วยความกระวนกระวายใจ พ่อเลี้ยงมั่นออกไปตรวจไร่ชาที่บนดอยตั้งแต่เช้ามืด จนป่านนี้ยังไม่กลับลงมา จนกระทั่งเสียงม้าฝีเท้าหนักดังขึ้นที่หน้าชานเรือน พร้อมกับร่างสูงใหญ่ที่เปียกโชกไปทั้งตัว บวกกับอาการสั่นเทาที่เห็นได้ชัด คืนนั้นเอง ราชสีห์แห่งป่าไม้สักก็สิ้นฤทธิ์ พ่อเลี้ยงมั่นนอนซมด้วยพิษไข้ ใบหน้าข่มเข้มแดงก่ำ ลมหายใจร้อนเผาประคู่ออกมาจนคนดูแลอย่างคำเอื้องรู้สึกได้ พี่มั่นเจ้าคะ ทานยาขมสักหน่อยนะเจ้าคะ จะได้ทุเลาตัวร้อน คำเอื้องประคองถ้วยยาพลางพยุงร่างที่ไร้เรี่ยวแรงของชายสูงวัยให้ลุกขึ้นพิงหมอน ขม พี่ไม่ชอบยาขมเลยคำเอื้อง เสียงที่เคยทรงพลังบัดนี้แหบพร่า พ่อเลี้ยงมั่นเบือนหน้าหนีเหมือนเด็กน้อยที่กลัวยารักษาโรค คำเอื้องเผลอยิ้มออกมาด้วยความเอ็นดู เป็นถึงพ่อเลี้ยงเมือง มีแต่คนยำเกรง แค่ยาถ้วยเดียวจะมากลัวอะไรกันเจ้าคะ ดื่มเสียเถิดเจ้าค่ะ เดี๋ยวคำเอื้องมีน้ำผึ้งให้ล้างปาก ถ้าจะให้พี่ดื่ม เจ้าจงป้อนพี่ด้วยมือเจ้าเองนะ พ่อเลี้ยงมั่นช้อนตาขึ้นมอง แววตาที่เคยนิ่งสงบบัดนี้กลับดูออดอ้อนอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน คำเอื้องจำต้องยอมตามใจ เธอค่อยๆตักยาป้อนให้เขาคำแล้วคำเล่าจนหมดถ้วย จากนั้นจึงใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นบิดหมาดๆ ค่อยๆเช็ดไปตามใบหน้าและลำคอแกร่งที่เริ่มมีเหงื่อซึม หนาว คำเอื้อง พี่หนาวเหลือเกิน พ่อเลี้ยงมั่นครางในลำคอ พร้อมกับดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมถึงอก หนาวหรือเจ้าคะ ทั้งที่ตัวพี่ร้อนเหมือนไฟแบบนี้เนี่ยนะ เธอเอื้อมมือไปจะหยิบผ้าผืนใหม่ แต่กลับถูกมือหนาที่ร้อนเผาคว้าข้อมือไว้แน่น นั่งใกล้ๆพี่หน่อยได้ไหม ยิ่งหนาวยิ่งรู้สึกเหมือนใจจะขาด ถ้าได้กลิ่นหอมของเจ้าใกล้ๆ พี่คงหายไข้ไวกว่ายาตัวไหนในโลกนี้ เขาดึงมือเธอไปแนบกับแก้มร้อนๆของเขา พลางหลับตาลงอย่างอ่อนแรง พี่มั่นเจ้าคะ ทำแบบนี้คำเอื้อนใจคอไม่ดีเลยนะเจ้าคะ เธอพยายามจะชักมือกลับ แต่ความรู้สึกโหยหาที่ส่งผ่านมาจากสัมผัสนั้นทำให้เธอหยุดชะงัก คงรำคาญตาแก่คนนี้ใช่ไหม พ่อเลี้ยงมั่นพึมพำทั้งที่ยังหลับตา คนแก่อย่างพี่ วันๆมีแต่คนมาหาเพราะผลประโยชน์ มีแต่คนมายำเกรงเพราะอำนาจ แต่พอเจ็บไข้ขึ้นมาจริงๆ กลับเพิ่งรู้ว่าข้างในนี้มันเหงาเหลือเกินคำพูดนั้นเหมือนเข็มที่ทิ่มแทงใจของคำเอื้อง เธอเคยมองว่าเขาคือเศรษฐีผู้มั่งคั่ง มีทุกอย่างพร้อมสรรพ แต่ในยามที่เขาอ่อนแอที่สุด เธอกลับเห็นเพียงชายคนหนึ่งที่โดดเดี่ยวในคุ้มหลังใหญ่ ชีวิตที่ผ่านมาของเขาคงมีแต่การทำงาน และการเป็นที่พึ่งให้คนอื่น จนหลงลืมไปว่าตัวเองก็ต้องการคนดูแลเช่นกัน คำเอื้องไม่ได้รำคาญเจ้าค่ะ ต่อไปนี้คำเอื้องจะอยู่ดูแลพี่มั่นเอง เธอเอ่ยเสียงอ่อนหวานพลางใช้มืออีกข้างลูบผมสีดอกเลาของเขาเบาๆ จริงนะ ไม่ได้พูดเพราะสงสารพี่ใช่ไหม เขาปรือตาขึ้นถาม แววตาดูมีความหวังขึ้นมาทันที จริงเจ้าค่ะ พี่มั่นอยากให้คำเอื้องทำอะไรให้ บอกมาเถิดเจ้าค่ะ งั้น นั่งบนเตียงใกล้ๆพี่หน่อย พี่อยากนอนหนุนตักเจ้าสักพักเผื่อไข้จะลด คำเอื้องลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆ ขยับขึ้นไปนั่งบนเตียงไม้สักหลังงาม แล้วประคองศีรษะของพ่อเลี้ยงให้วางลงบนตักของเธออย่างเบามือ พ่อเลี้ยงมั่นถอนหายใจยาวอย่างผ่อนคลาย ขยับซุกใบหน้าเข้ากับหน้าตักของเธอ เหมือนเด็กขี้อ้อน กลิ่นตัวเจ้าหอมเหมือนดอกพิกุล พี่ฝันอยากมีคนมานั่งใกล้ๆแบบนี้มาครึ่งชีวิตแล้ว เขากระซิบพลางกุมมือเธอไว้ไม่ยอมปล่อย นอนเถิดเจ้าค่ะพี่มั่น เดี๋ยวคำเอื้องจะพัดให้จนกว่าพี่จะหลับ อย่าไปไหนนะ คำเอื้อง เจ้าค่ะ ไม่ไปไหนเจ้าค่ะ บทสนทนาจบลงเพียงเท่านั้น เหลือเพียงเสียงลมหายใจที่สม่ำเสมอของชายที่หลับไปเพราะพิษไข้และความเพลีย คำเอื้องก้มมองใบหน้ายามหลับไหลของชายสูงวัย เธอสังเกตเห็นริ้วรอยตามกาลเวลาที่หางตาและหน้าผาก มันคือร่องรอยของการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อสร้างอาณาจักรแห่งนี้ขึ้นมา ในวินาทีนั้น ความรู้สึกของคำเอื้องเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ความกตัญญูที่เคยมี เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความรักที่ลึกซึ้ง ความรู้สึกที่อยากจะปกป้องและดูแลชายคนนี้ให้มีความสุขที่สุดในบั้นปลายชีวิต เริ่มผุดขึ้นในใจ เธอไม่ได้ทำเพราะหน้าที่คนขัดดอกอีกต่อไป แต่เธอทำเพราะหัวใจของเธอเองที่อยากจะวางไว้ในมือของชายแก่ที่แสนอบอุ่นคนนี้ คำเอื้องก้มลงจุมพิตที่หน้าผากร้อนเผาของเขาเบาๆ พร้อมกับกระซิบสาบานกับตัวเองในใจว่า ไม่ว่าใครจะมองว่าเธอเห็นแก่เงิน หรือเขาเป็นเฒ่าหัวงูเธอก็ไม่สน เพราะความอบอุ่นที่เธอได้รับบนเตียงนี้ คือความจริงแท้ที่เงินทองมหาศาลก็ซื้อไม่ได้
ลมหนาวพัดโชยมาตามลำน้ำปิง พาเอากลิ่นหอมอวนของดอกมณฑาในสวนหลังคุ้มไม้สักกระจายไปทั่วบริเวณ ที่ศาลาริมน้ำซึ่งเป็นที่โปรดของพ่อเลี้ยงมั่น วันนี้เขานั่งรอการมาถึงของใครบางคน ด้วยใบหน้าที่สงบ แต่แววตาซ่อนความประหม่าไว้อย่างปิดไม่มิด ในมือหนาของเขากำกระดาษแผ่นหนึ่งที่เหลืองนวลตามกาลเวลา มันคือ สัญญากู้หนี้ของพ่อแม่คำเอื้อง สิ่งที่ผูกมัดเธอไว้กับเขาตั้งแต่วันแรก ไม่นานนักคำเอื้องก็เดินหน่วยนาดเข้ามาในศาลา วันนี้เธอสวมผ้าซิ่นสีนวลตา ดูสะอาดสะอ้านและผุดผ่องตามวัยสาวที่ได้รับการดูแลอย่างดี พี่มั่นให้คนไปเรียกคำเอื้อง มีธุระด่วนหรือเจ้าคะ เธอถาม พลางทรุดตัวลงนั่งพับเพียบข้างกายเขาพ่อเลี้ยงมั่นไม่ได้ตอบในทันที เขาคลี่กระดาษแผ่นนั้นออกวางบนโต๊ะไม้ จำกระดาษแผ่นนี้ได้ไหมคำเอื้อง คำเอื้องใจหายวาบ เธอจำมันได้แม่นยำ ลายเซ็นของพ่อที่แลกกับเงินก้อนใหญ่ เพื่อรักษาชีวิตและที่ทำกิน จำได้เจ้าค่ะ ถึงเวลาที่คำเอื้องต้องไปทำงานในไร่เพื่อชดใช้หนี้ส่วนที่เหลือแล้วหรือเจ้าคะพ่อเลี้ยงมั่นมองสบตาหญิงสาว แววตาของเขาเต็มไปด้วยความลึกซึ้งที่มากกว่านายเงินกับลูกหนี้ ตลอดเวลาที่เจ้ามาอยู่ที่นี่ พี่เคยสั่งให้เจ้าทำงานเยี่ยงทาสสักครั้งไหม ไม่เคยเลยเจ้าค่ะ พี่มั่นดูแลคำเอื้องดียิ่งกว่าลูกในไส้เสียอีก นั่นเพราะพี่ไม่เคยเห็นเจ้าเป็นทาสขัดดอกพ่อเลี้ยงกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง ก่อนจะตัดสินใจหยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมา แล้วฉีกออกเป็นสองส่วน สี่ส่วน จนกลายเป็นเศษกระดาษไร้ค่าที่ปลิวหายไปตามแรงลม คำเอื้องตาโตด้วยความตกใจ พี่มั่นทำอะไรเจ้าคะ นั่นมันสัญญา มันคือโซ่ตรวนที่พันธนาการเจ้าไว้ด้วยความจำใจ พี่ไม่อยากได้มันอีกต่อไปแล้วพ่อเลี้ยงมั่นขยับเข้าไปใกล้พลางกุมมือเล็กของเธอ พี่อยากให้เจ้าเลือกด้วยตัวเอง ไม่ใช่เลือกเพราะถูกบังคับด้วยหนี้สิน พี่มั่นหมายความว่าอย่างไรเจ้าคะ คำเอื้องถามเสียงสั่นเครือ พี่จะส่งเจ้ากลับบ้านวันนี้เลยก็ได้ พี่จัดเตรียมเงินขวัญถุงไว้ให้เจ้ากับพ่อแม่ได้ตั้งตัวใหม่ และพี่จะไม่ตามไปทวงถามเรื่องหนี้สินอีกเลย เจ้าจะเป็นอิสระ ได้ไปเจอชายหนุ่มวัยคราวเดียวกัน ได้ใช้ชีวิตอย่างที่เจ้าต้องการ
คำเอื้องนิ่งอึ้งไปครู่ใหญ่ หัวใจของเธอหล่นวูบเมื่อได้ยินคำว่า ส่งกลับบ้าน น้ำตาเริ่มคลอหน่วย พี่มั่นอยากให้คำเอื้องไปจริง ๆ หรือเจ้าคะ พี่ไม่อยากให้เจ้าไปแม้แต่วินาทีเดียวพ่อเลี้ยงสารภาพเสียงสั่น แต่พี่รักเจ้ามากพอที่จะไม่รั้งเจ้าไว้ด้วยหนี้สิน แต่หากเจ้าเต็มใจอยู่ พี่สัญญาด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย พี่จะจัดพิธีผูกข้อมือให้สมเกียรติ ให้คนทั้งเมืองรู้ว่าเจ้าคือเมียแต่งของพี่มั่น ไม่ใช่เมียเก็บหรือคนรับใช้ คำเอื้องไปไหนถ้าพี่มั่นจะตามไปตัวคนเดียว คำเอื้องไปไหนไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ คำเอื้องขยับเข้าไปซบที่แผงอกกว้างของชายสูงวัย สัมผัสถึงหัวใจของเขาที่เต้นแรงไม่แพ้เธอ พี่มั่นใจดีกับคำเอื้องถึงเพียงนี้ ถ้าคำเอื้องทิ้งพี่ไป คำเอื้องก็คงเป็นคนที่โง่ที่สุดในโลก ความรักที่พี่ให้ มันยิ่งใหญ่กว่าทองกองเท่าภูเขาเสียอีก เจ้าแน่ใจแล้วนะแม่คำเอื้อง พี่แก่กว่าเจ้าตั้งหลายปี ผิวพรรณพี่ก็เหี่ยวย่นไม่เต่งตึงเหมือนหนุ่มๆ แต่หัวใจพี่อุ่นกว่าหนุ่มพวกนั้นเจ้าค่ะ คำเอื้องเลือกแล้ว คำเอื้องจะอยู่เป็นแม่ศรีเรือนของพี่มั่นไปจนกว่าจะแก่เฒ่าไปด้วยกัน หนึ่งเดือนต่อมา งานมงคลสมรสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบสิบปี ถูกจัดขึ้นที่คุ้มไม้สัก เสียงกระบวนกลองยาวดังสนั่นหวั่นไหวพ่อเลี้ยงมั่นในชุดเจ้าบ่าวสีขาวบริสุทธิ์ ดูภูมิฐานยิ่งนัก เขาจูงมือเจ้าสาวในชุดไหมคำที่งดงามที่สุดเท่าที่เคยทอมา ผ่านสายตาชื่นชมของผู้คนทั่วทั้งตำบล ในพิธีผูกข้อมือพ่อเลี้ยงมั่นหยิบโฉนดที่ดินผืนใหญ่ที่เป็นที่ตั้งของไร่ชาที่สวยที่สุดบนดอย วางลงบนมือหนุ่มของคำเอื้อง นี่คือของขวัญวันแต่งงานของพี่ พี่มอบที่ดินผืนนี้ให้เป็นชื่อของเจ้าแต่เพียงผู้เดียว พี่มั่น มันมากเกินไปเจ้าค่ะ ไม่มากไปหรอกสำหรับคนที่มาเติมเต็มชีวิตของพี่ เขาโน้มตัวลงกระซิบที่ข้างหูของเธอ ท่ามกลางเสียงโห่ร้องยินดี พี่สัญญา จะรัก จะทนุถนอม และจะเอาใจเจ้าแบบนี้ทุกวัน จนกว่าลมหายใจสุดท้ายจะมาถึง คำเอื้องยิ้มรับด้วยความตื้นตัน กรงทองที่เธอเคยหวาดกลัวในวันแรก บัดนี้กลายเป็นวิมานบนดินที่มีแต่ความสุขและความเข้าใจ สายตาที่เธอมองผัวแก่ของเธอในวันนี้นั้น เต็มไปด้วยความรักที่ผลิบานอย่างมั่นคง ไม่ต่างจากต้นไม้ใหญ่ที่พร้อมจะให้ร่มเงาและคุ้มครองเธอไปตลอดกาล